สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธที่รัสเซียเนี่ยได้นำมาใช้ในช่วงที่ผ่านมาอย่างแพร่หลาย และมันก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับยูเครนได้เยอะมากๆด้วยครับ แบบเรียกได้ว่าซัดยูเครนกระหน่ำระเบิดกระจุยกระจายไปเลย ระเบิดนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมันมาแล้ว แต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร และบอกไว้เลยว่ามันเป็นการประยุกต์ใช้ที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ และเจ้าสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่า glide bomb นั่นเอง หรือว่าระเบิดเครื่องร่อนครับ ระเบิดตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการสร้างระเบิดสร้าง missile ขีปนาวุธอะไรใหม่ขึ้นมา แต่เป็นการนำระเบิดเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมเอามาปรับปรุงทำให้มันใช้ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นครับ แล้วมันก็ใช้ได้ผลดีมากๆด้วย อย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสงครามในยุคนี้กับยุคก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ถ้าหากเราย้อนกลับไปสมัยก่อนในช่วงที่ประเทศต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีระบบป้องกันทางอากาศที่ดี การที่เครื่องบินรบของศัตรูบินเข้ามาเนี่ยการจะยิงตกทำได้ยากนะครับผมเขาก็บินเข้ามาถล่มเลยประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยรัสเซียผู้ซึ่งเคยเป็นมหาอำนาจอย่างโซเวียตมาก่อน ก็มีคลังระเบิดแบบนี้จำนวนมากมายเลยครับระเบิดแบบนี้เรียกกันว่า dumb bomb หรือว่าระเบิดโง่ๆครับก็คือทิ้งไปก็ตู้มไม่ได้มีระบบพิเศษอะไรแต่ระเบิดพวกนี้เนี่ยก็มีความรุนแรงมากๆแล้วก็มีหลายขนาดแตกต่างกันออกไปตั้งแต่ขนาด250กิโลกรัม500กิโลกรัม1ตัน 1.5 ตันหรือว่า 1,500 กิโลก็จะเป็นลูกใหญ่สุดของ dumb bomb ในยุคแบบของโซเวียตคลังอาวุธเก่าๆอะไรแบบนี้แต่ระเบิดเหล่านั้นเนี่ยรัสเซียมีอยู่เต็มเลยก็จริงครับแต่จะเอามาใช้ในสนามรบเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้เพราะว่าระบบป้องกันทางอากาศยุคใหม่เนี่ยมันสามารถโจมตีเครื่องบินที่จะมาทิ้งระเบิดได้อย่างง่ายได้เพราะฉะนั้นถ้าบินเข้ามาในระยะเนี่ยโอกาสที่เครื่องบินจะถูกสอยตกมีสูงมากนะครับผมและเครื่องบินเนี่ยราคาแพงมากจะเอามาทิ้งระเบิดให้โดนสอยเล่นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะครับก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยต้องหาวิธีที่ทำให้ใช้เหล่าระเบิด dumb bomb ระเบิดธรรมดาแบบนี้ที่ดูจะตกยุคไปแล้วให้เอากลับมาใช้ให้ได้เพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยมันรุนแรงมากๆแล้วก็พลังการทำลายของมันนะก็ยังเป็นของจริงอยู่ปรากฏว่ารัสเซียเนี่ยหาวิธีได้นะครับผมและวิธีนี้เนี่ยก็ทำให้ยูเครนเองต้องสิ้นเปลืองยุทโธปกรณ์ขีปนาวุธในการป้องกันทางอากาศต่างๆเยอะมากเมื่อเทียบกับราคาที่รัสเซียต้องเสียไปก็คือเป็นการ burn ยูเครนให้หมดการป้องกันทางอากาศได้และพอหมดแล้วขีปนาวุธพวกนี้เนี่ยก็ถูกยิงเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับยูเครนได้เยอะมากๆโดยเฉพาะขนาด 1.5 ตันเนี่ยมีความรุนแรงมากๆเลยครับจากแบบคำกล่าวของทหารยูเครนเนี่ยบอกไว้เลยว่าระเบิดแฟบ 1,500 เนี่ยหรือว่าระเบิดขนาด 1.5 ตันที่เอามาเปลี่ยนให้เป็น glide bomb มันเหมือนนรกเลยนะเพราะว่าความรุนแรงเนี่ยมันทำลายตึกได้ส สบายๆเลยมันเป็นระเบิดที่รุนแรงมากๆแล้วทีนี้รัสเซียทำยังไงให้ระเบิดธรรมดากลายเป็น glide bomb ได้ครับรัสเซียเนี่ยก็ได้สร้างชุดเครื่องร่อนเข้ามาติดนะครับผมโดยชุดตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีปีกติดเข้ากับระเบิดแล้วก็มีระบบนำทางอยู่ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยทำให้ระเบิดบินได้ไกลมากขึ้นครับจากที่ทิ้งดิ่งตุ้มลงไประเบิดเลยอันนี้บินได้แล้วก็กำหนดเส้นทางกำหนดเป้าหมายของตัวเองได้สิ่งนี้เองเนี่ยทำให้เครื่องบินที่จะบินไปทิ้งของรัสเซียปลอดภัยได้มากขึ้นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยจะให้เครื่องบินรบของตัวเองเนี่ยนะครับบินมาแล้วก็ทิ้งระเบิดเนี้ยประมาณ30กิโลก่อนถึงแนวหน้าซึ่งก็จะพ้นระยะยิงของอุปกรณ์ป้องกันทางอากาศของยูเครนไปอย่างพวกบุกอะไรแบบนี้ก็ยิงไม่ถึงระยะครับก็ได้ทิ้งระเบิดมาก่อนแล้วระเบิดเนี่ยจะมีระยะเพิ่มขึ้นจากปกติทิ้งตุ้มระเบิดเลยระเบิดพอติดชุด glide bomb ไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเรียกว่าแฟบ500อย่างเงี้ยก็จะเป็นขนาด500กิโลแฟบ 1,500 ก็คือขนาด 1,500 กิโลหรือว่า 1.5 ตันก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลมากขึ้นไปอีกเยอะจากจุดที่ทิ้งตรงนี้เองอ่ะมันแล้วแต่นะว่าการทิ้งจะมีลักษณะยังไงระยะการทิ้งก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันคือถ้ายิ่งบินสูงเนี่ยระเบิดก็ยิ่งบินได้ไกลแต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับระเบิดจะบินได้ไกลขึ้นจากทิ้งตุ่มระเบิดเลยเนี่ยกลายเป็นบินได้ประมาณ60กิโลเลยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นระยะที่ไกลนะครับผมเขาก็ทิ้งเนี่ยหลังแนวรบแบบประมาณ30โลก็กว่ากระเบิดจะพุ่งไปอ่ะก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหมก็เดินทางต่อได้อีกครึ่งหนึ่งก็บวกไปอีก30โลตรงนี้ก็จะสามารถโจมตีเป้าหมายของยูเครนต่างๆได้และมันถูกมากไอชุดปีกชุดระบบนำทางนี้ราคาไม่ถึงหมื่นดอลลาร์ก็คือถือว่าถูกมากๆในแง่มุมของอาวุธทางการทหารแล้วก็เอามาเปลี่ยนให้ระเบิดที่มันใช้งานไม่ได้กลายเป็นขีปนาวุธทำลายล้างขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ทำให้ยูเครนได้รับความเสียหายเยอะมากๆเลยอย่างในวันที่ 16-17 มีนาที่ผ่านมาแค่ในคืนคืนเดียวเนี่ยนะครับรัสเซียได้ใช้ระเบิดไปกว่า54ลูกถล่มไปในภูมิภาคซูมี่ที่อยู่ติดกับรัสเซียก็โดนถล่มยับเลยนะครับผมพอระเบิดพวกนี้หลุดเข้าไปได้อะแล้วระบบการป้องกันทางอากาศของยูเครนน้อยลงมันได้ทะลุเข้าไปแล้วก็ทำลายหลากหลายจุดมากๆไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางการทหารหรือเป้าหมายที่เป็นคลังเก็บสิ่งของต่างๆสาธารณูปโภคพื้นฐานสาธารณูปโภคพลังงานพวกโรงไฟฟ้าอะไรแบบนี้ก็ถูกระเบิดเหล่านี้โจมตีและอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นระเบิดยุคเก่าอ่ะมันคือระเบิดเพียวๆอ่ะความรุนแรงเนี่ยก็รุนแรงมากๆเลยนะครับอย่างแฟบ 1,500 หรือว่าระเบิดขนาด 1.5 ตันเนี่ยก็สร้างความเสียหายสร้างปัญหาให้กับยูเครนได้เยอะมากๆเลยตรงนี้ถือได้ว่าเป็นการที่รัสเซียนั้นนำอุปกรณ์อันเก่ามาชิงความได้เปรียบในสงครามนี้ไปได้แต่เดี๋ยวยูเครนเนี่ยก็จะได้ระบบป้องกันทางอากาศเพิ่มแล้วถูกไหมจากการสนับสนุนจากชาติตะวันตกแล้วก็ทางฝั่งของอเมริกาก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่ามันจะสามารถต้านทานการบุกของรัสเซียได้ไหมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาระเบิดแฟบหรือว่าระเบิด glide bomb เหล่านี้เนี่ยได้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สร้างความเสียหายให้กับยูเครนเลยนี่เป็นโจทย์สำคัญของยูเครนเลยนะครับที่จะต้องมาแก้โจทย์นี้ว่าจะป้องกันระเบิด glide bomb เหล่านี้ยังไงเพราะว่า1เป็นระเบิดที่มีต้นทุนถูกมีจำนวนเยอะและสร้างความเสียหายได้มากสามารถยิงตกได้ไหมยิงได้แต่มันจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยก็ต้องมาคำนวณดูว่าเป้าหมายนั้นเล็งไปที่อะไรอีกถ้าจะมานั่งยิงทุกลูกเนี่ยอันนี้ก็เป็นการยากแล้วก็ สิ้นเปลืองทรัพยากรมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้กันไปในคลิปนี้เกี่ยวกับระเบิด glide bomb นั่นเองครับหรือว่าระเบิดล่อนของทางฝั่งของรัสเซียที่นำ dumb bomb ระเบิดเก่าๆเนี่ยเอามาอัปเกรดติดชุดปีกไปติดเครื่องนำทางไปเปลี่ยนมันให้กลายเป็นขีปนาวุธยุคใหม่ได้เลยยังไงในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ